ยังไงเนี่ยโอ้ยวายแบบนี้ก็เต็มเต็มครับเต็มคาราเบลเลยครับbig win ไปแล้วครับเฮ้ยสวยว่ะ มาเท่าไหร่ คำเตือนรายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมเด็กๆอายุไม่ถึง18ปีควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะวันนี้เราอยู่ในหน้าเกม Sushi Oishi นะ ไม่ได้เล่นนานนะเรามาเล่นเกมเก่ากันบ้างดีกว่านะทุกคนนะเรามาดูอัตราการจ่ายก่อนเลยดีกว่านะมันก็จะมีประมาณนี้นะอัตราการจ่ายก่อนจะเล่นเราก็ศึกษาก่อนนะอัตราการจ่ายมันก็จะมีตัว Y scatter ประมาณนี้แหละ แล้วก็จะมีเนี่ยโบนัส scatter จะต้องเข้า3ตัวนะ feature มันจะต้องมา3ตัวเท่านั้นถึงจะได้หมุนฟรีนะอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์กล่อง สัญลักษณ์ของมันนะประมาณนี้แหละ อัตราการจ่ายก็ประมาณนี้แหละทุกคนนะเราดูไว้ก่อนเลยก่อนที่จะไปเล่นนะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะเอาทุนมาที่740นะ หมุนไป bet 50เลยจัดไปครับมาดูกันนะเราจะจบที่เท่าไหร่นะทุกคนนะ เริ่มกันเลยครับ มาโอ้โห เฮ้ยเงียบว่ะมาแล้ว scatter 2ตัวแล้วเฮ้ยโอ้โหเกือบได้หมุนฟรีก็ได้หมุนฟรีจริงนี่แหละ เอาได้หมุนฟรีจริงด้วยนะทุกคนนะไปครับ มาเริ่มหมุนฟรีกันเลยดีกว่านะโอ้โหนี่หมุนดอกเดียวนี่เข้า free game เลยนะเนี่ยโอ้โหสุดจัดนะมา สัญลักษณ์มันจะคูณ2ไปเรื่อยๆนะไปครับโอ้โหดอกนี้เต็มๆคูณ4ไปแล้ว มาอีกทีโอ้โหซูชิลงครับแบบนี้สวยมากไป400แล้วครับท่านผู้ชมมาคูณ6เฮ้ยมาโอ้โหสวยมากไปต่อครับตัว Y ก็เข้านะเนี่ยคูณ8ไปแล้วครับ ยังไงมาอีกทีไหมเฮ้ย เอาคูณ10ไปแล้ว มาโอ้โห รางวัลก้อนโตไปแล้วครับ ไปแล้วได้มา960นะทุกคนโอ้ยสุดจัดนะ ได้มา960เลย เรามา หมุนต่อกันดีกว่านะ free game ก็ได้มา960เลยอ่ะ หมุนรอบแรกได้ free game แล้วก็เข้าดีมากนะเนี่ย สุดจัดไปต่อครับมาโอ้โหวายลงอีกแล้ว ไปเรายังอยู่ที่ bet 50นะ มาวายโอ้โหนี่มาสวยมากทุกคน อิ่มแน่ครับเราอิ่มซูชิแน่นะเวลานี้นะคูณ3ไปแล้วครับ สวยไหมเฮ้ยมาต่อไปเลยครับ โอ้โหยังไงเนี่ยโอ้ยวายแบบนี้ก็เต็มเต็มครับเต็มคาราเบลเลยครับbig win ไปแล้วครับเฮ้ยสวยว่ะ มาเท่าไหร่700 800ไปแล้ว1,000ไปแล้วครับ1,100 1,200ไป1,400 1,500ไปแล้วครับ เท่าไหร่เนี่ยโอ้โห mega win แล้ว ตอนนี้ไป mega win 2,000แล้วเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยหมุนไม่กี่ทีนี่ได้ mega win เลยนะmega win เลยนะโอ้2,300นะทุกคน เฮ้ย ของจริงว่ะ คูณดีมากเลยเนี่ยโอ้โหไปคูณ5แล้วครับท่านผู้ชม มาอีกแล้วโอ้โหซูชิลนอีกแล้วครับ big win อีกแล้วโอ้โหอิ่มแล้วครับดอกนี้ เต็มเต็มครับเต็มคาราเบลเลยครับอิ่มแน่นะดอกนี้ โดนไป3ดอกจุกๆเลยนะ เฮ้ยมาดีว่ะซูชิเนี่ยไม่ได้เล่นนานนะพอกลับมาเล่นใหม่นี่แตกดีมาก mega win ไป 1,800 ครับโอ้โหสวยมากนะ สุดจัดนะท่านผู้ชมนะลองตามกันได้นะนี่เอามาหลักร้อยนี่แตกไป 5,000 แล้วทุกคนนะ คูณ6ไปแล้วโอ้โหสวย ยังไง มาอีกไหมคูณ7ไปยังไม่พอนะยังไม่พอเรายังไม่พอนะเราคูณต่อไปเรื่อยๆเลย คูณ8ไปแล้วครับ ยังไงต่อ เฮ้ยโอ้โหไปครับคูณ9แล้วยังไม่หยุดนะเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห 4,600 นะท่านผู้ชมเฮ้ย3 ดอกเน้นๆนะท่านผู้ชม สวยมากเลยนะเกมซูชิเวลานี้แตกดีมากนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับแล้วเรามาพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย